สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับวันนี้มาแนะนำ โครงรถไถตานกนะครับเข้าร้านนะครับร้านเราจำหน่ายด้วยกันอยู่สองรุ่นนะครับ ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์กลางนะครับเดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกก็จะใส่ เครื่องสิบสี่แรงแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือการแนะนำนะครับถ้าหนึ่งสี่ก็ สิบเอ็ดแรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ จะเป็นรุ่น หนึ่งสี่หนึ่งพัดนะครับเกียร์เขาจะเป็นเกียร์กลางนะครับเหมือนสยามนะครับตัวนี้แต่ว่าขึ้นสายพานอยู่ตรงนี้นะครับ แท่นสูงนะครับแท่นสูง อันนี้ ตัวเตะนะครับจะเป็น อย่างนี้นะครับ ร่องมีสามร่องนะครับเราจะแถมสายพานแล้วก็ แถมตัวน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับ ใบจะเป็น ใบห้านะครับวงสามสิบนะครับ อันนี้นะครับ เป็นใบเว้านะครับผม ร้านเราจัดส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยครับ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ หรืออีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ ไลน์ก็เบอร์ทั้งสองเบอร์ข้างต้นเลยนะครับ หรือมาดูตัวจริงได้ครับที่ร้านสมคิดการค้าตั้งอยู่ บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีบริการจัดส่งสองร้อยกิโลนะครับจัดส่งฟรีให้นะครับ ขี้เกียจมานะครับไม่สะดวกมาก็ ทัก หรือโทรมานะครับโอนจอง สองพัน บาทนะครับก็จัดส่งให้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบังโคลนด้านหลังนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าเป็นตัว หนึ่งหกหนึ่งก็จะแถม อันนี้มาด้วยนะครับคันซ้อนนะครับผม นะครับแล้วก็สลักนะครับ ถ้าเป็นตัวหนึ่งสี่หนึ่งก็จะมีติดหลังมามาอยู่แล้วนะครับ ติดหลังนะครับจะเป็นตัวสั้นนะครับติดหลังมานะครับ สนใจก็โทรติดต่อได้เลยครับ อันนี้ตัวหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก ใบหน้าห้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าวง สามสิบสองนะครับวงสามสิบสอง แล้วก็เกียร์จะมี เหมือนกันนะครับ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์หนึ่งจะเป็นเกียร์ slow นะครับ ไว้ ไต่หน้าลมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโครงสยามพัฒน์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผม สยามพัฒน์ เดี๋ยวเราไปดูโครงด้านหลังอีกครับผม อันนี้ก็เป็นโครงโกลเด้นโบนะครับหนึ่งสามหนึ่ง ตัวนี้ก็สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นโกลเด้นเกียร์กลางนะครับตัวนี้ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ อันนี้วงยี่สิบแปด ใบหน้าสามนะครับ ก็จะมีตัวครอบล้อเหล็กให้ด้วยนะครับไปไปวิ่งนะครับผม อันนี้เครื่อง Golden Bow นะครับราคาสิบเอ็ดแรงเริ่มต้น สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปจนถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นสิบเอ็ดแรงนะครับ สิบสองแรงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นสิบสี่แรงอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผม เครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับเกือบร้อยตัวได้นะครับเครื่องในในกล่องก็คือเครื่อง Golden Bow หมดเลยนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับมีมาตรฐานมอกนะครับผม ตัวนี้รับประกันได้เลยครับว่า ของดีนะครับ ชาร์ปไม่ละลายแน่นอนครับผม อะไรครอบจักรวาลแน่นอนครับ Golden Bow นะครับอะไรหาง่ายครับ สิบสี่จับใส่โครงนกนี่ก็ถือว่าแจ่มนะครับผม แจ่มเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ